โอ้ โอ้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  พี่น้องเอ๋ย บุญเดือนหกมาหอดแล้ว บุญเดือนหกมาหอดแล้วแนวดีงามให้น้ำแพ แนวดีงามให้น้ำแพ สุดแซ่พ่อแม่พี่น้องโพไส้กล่องตีทั่วแดน โพไส้กล่องตีทั่วแดนสั่นแล้ว ลำดับและโอกาสนี้ ขอเชิญทุกท่าน ทุกคน สดับรับชมรับฟังการแสดงของลูกหลาน เป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่จากชุมชนศรีสว่าง ชุมชนศรีสว่างอำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญทุกท่านสดับรับชมรับฟังได้ละกระบัดดีครับ
ทดสอบ แต่ละชุมชนก็จะมีสีสันนะครับในขบวนม่วนซื่นโฮเซลนะครับ ทุกชุมชนก็ มาร่วมบุญนะครับบุญบั้งไฟบุญบ้านเฮาบุญเดียวกันนะครับ ผู้ใดเนาะคือตกกาไว้แถวมันขึ้นเง่าเร็วแต่ครับ สงสัยมันตกแต่เดือนมีนาพอเด่นเนาะ
ก็เรียกได้ว่าสวยงามอ่อนช้อยนะคะ ตอนนี้กำลังฟินมากนะคะกับกระบวนรำเซิ้งบั้งไฟนะคะของชุมชน
สีสว่างนะครับ เป็นอีกหนึ่งชุมชนนะครับที่เข้าร่วม ในงานประเพณีบุญบั้งไฟของเรานะครับชาวเทศบาลตำบลโพไซ ซึ่งในจุดที่กำลังทำการแสดงนะก็จะเป็นจุดที่สาม นะครับในส่วนของ การประกวด ขบวน นางรำนะครับ เราก็จะมีการให้คะแนนทั้งสามจุดนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนแจ้งไปยังพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังด้วยนะครับ ซึ่งจุดแรก ก็จะมีการให้คะแนนในส่วนของบริเวณตลาดเทศบาลตำบลโพไซเป็นจุดปล่อยตัวนะครับจุดแรก
ใช่ ค่ะ ตรงบริเวณลานถนนคนเดินนะคะ
ครับผมลานถนนคนเดินซึ่งเป็นเวทีแรก
ค่ะแล้วก็ แล้วก็มาจุดที่สองค่ะตรงบริเวณเกียรติสุรนนท์กรุ๊ปนะคะซึ่งแต่ละจุดนั้นก็จะมีคณะกรรมการนะคะคอยตัดสินให้คะแนนแต่ละชุมชนค่ะเพราะว่าวันนี้นอกจากมาแสดงความสามารถแสดงความสามัคคีแล้วมีการประกวดค่ะขบวนรำเซิงบั้งไฟนะคะบุญประจำปีของอำเภอโพไซค่ะ
แล้วก็จุดสุดท้ายที่ทุกท่านกำลังรับชมนะครับก็จะเป็นจุดที่สามบริเวณลานกีฬาต้านยาเสพติดของเทศบาลตำบลโพไซ
ค่ะซึ่งเป็นเวทีกลางนะคะ จัดพิธีเปิดตรงนี้แล้วก็จะมีการประกวดต่างๆมีกิจกรรมต่างๆนะคะยาวๆไปสำหรับวันนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าวันนี้ฟ้าฝนก็เป็นใจนะคะ ในช่วงพิธีเปิดนะคะ เหมือนเป็นสัญญาณความชุ่มฉ่ำนะคะ มีหลังจากท่านประธานนั้นได้กล่าวเปิดนะคะ ก็มีสายฝนรินลงมาเย็นๆโปรยปลายนะคะ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงาน หลังจากนั้นก็ แสงแสงแดดหายไปหมดเลย เหลือแต่ความร่มเย็นนะคะในตอนนี้
ครับผมสายฝนก็ถือว่าเป็นใจนะครับนึกว่าจะตกลงมายาวๆนะครับในส่วนของพิธีเปิดเรียบร้อยแล้วก็ตกลงมาประมาณ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับก็หลังจากที่ท่านประธานได้ เปิดงานเรียบร้อยแล้วฝนก็ปล่อยลงมาพอดีนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีของงานบุญบั้งไฟประจำปีของบ้านเรานะครับ
ใช่ รู้สึกถึงความมหัศจรรย์นะคะอ่า
ยังไม่